สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่อ้อก็พาเพื่อนๆมาดูรถสวัสดีสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเราก็อยากรู้ว่ารถเขามีกี่วินมั่งเนาะ ที่น้องๆถามมากันนะคะ เพื่อนๆถามมากันเนาะว่า อยากเห็นสวัสดีสุรินทร์นะคะ พี่อ้อก็เพิ่งจะมีโอกาส ออกมาช่วงกลางวันนะคะ นี่ก็จะเป็นรถเที่ยวเดียวกลางวัน ของสวัสดีสุรินทร์เนาะ เที่ยงประมาณเที่ยงนะคะ เป็นรถพิเศษสองชั้น เบาะเขากว้างมากเลย รถพิเศษนี่ก็น่าจะประมาณสามสิบสองที่นั่งหรือเปล่า ปหนึ่งพิเศษนะคะ ราคามันก็จะ เป็นอีกราคาหนึ่งจากปหนึ่งธรรมดานะ เพราะว่ามันเบาะมันก็จะกว้างกว่า ก็ ก็จะจอดอยู่ตรงชานชาลาที่สี่นะคะ ชานชาลาที่สี่ตรงตัวหนังสือแดงๆเลยอะ ซื้อตั๋วชั้นสามมาแล้วก็เดินออกมา ตรงสะพานนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะถึงเลย ตรงศูนย์อาหารด้านทิศใต้นะคะ บนสะพานศูนย์อาหารด้านทิศใต้ แต่ถ้าเราซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราลงลิฟต์มาก็เดินด้านล่างมาได้เลยนะคะ ก็จะเห็นเนาะ รถช่วงเที่ยงมีจอดอยู่คันเดียวเองนะ ไม่มีรถเลย ก็จะมีรถชานชาลาสี่ด้าน ด้าน ด้านทิศเหนือน่ะ ก็จะเป็นพวกรถ โคราชนะคะ มันจะวิ่งทั้งวันเนาะ นี่เราก็แอบมองผู้โดยสาร แอบมองพขลเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูในรถนะคะว่า เบาะเขากว้างมาก น่าจะนั่งสบายมากเลยเนาะ นะคะ เบาะ เบาะหนึ่งสองเนาะ นั่งสบาย ผู้หญิงมาคนเดียวก็นั่งทางเบาะหนึ่งก็ได้เนาะ กว้างกว้างกว้างจริงๆ กว้างมากเลย เป็นปหนึ่งพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราถามกับพี่เขาหอรอเขาเนาะ
รถมันมีออกวินอะไรมั่งอะกี่วิน
ฮะ
รถมันมีกี่วินอะ
อืมถ้ามีเย็นที่สองพันนะครับ
กี่โมงเช้ามีกี่โมงมั่ง
ตอนเช้าน่าจะมีประมาณเที่ยงสี่ห้าเนี่ยครับ
เนี่ยคันนี้เหรอ
ครับ
ออกคันเดียวเองเหรอกลางวันอะ
วันคันเดียวครับ แต่ก็มีทุกวันนะครับ
อ๋อ อ่าแล้ว วินหนึ่งแล้วก็เย็นมีสองวินใช่ไหมกี่โมงเกิดกี่โมงกับกี่โมงนะ อ๋อเอาไปลง YouTube แล้วก็ดีสุรินทร์ไงว่ามันมีกี่วินเวลาตีตั๋วเราก็จะได้มาถูก
ตอน ตอนเนี้ยมันช่วงเทศกาลเขาก็ปล่อยวินเพิ่มมาไง
ไม่ไม่เราเอาปกติดิ
วินเดียวเคยก็วินหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ครับผม
เที่ยงวินหนึ่ง
ครับ
ตอนเย็นกี่โมงนะ
สามทุ่มสี่ห้า
อ๋อ อืมเราก็เหมือนนึกว่ามันมีรถเยอะเหมือนกันเนาะ
คนมันก็มีเขาเปิดเที่ยววันละเที่ยววันละสองเที่ยว
อืม โอเคค่าโดยสารพิเศษเท่าไหร่อ่ะ
มัน ต้องดูในตั๋วผมก็ลืมแล้วผมก็ไม่ไม่ไปดูข้างในเขาขายมาครับ
เหรอ อ๋อไม่ใช่ที่ตั๋วมีไหมที่ตั๋ว
น่าจะเป็นสี่ร้อยกว่าสี่ร้อยยี่สิบแปดบาทแค่นี้เองครับ
สี่ร้อยแปดบาทเหรอ
ยี่สิบแปดบาท
สี่ร้อยยี่สิบแปดบาท
ครับผม
ขอบคุณมากพี่เอาแนะนำรถโดยสารอะไรเงี้ย
ครับผม ครับ
เขาก็อยากกลับรถสวัสดีสุรินทร์
ครับ
เขาก็เลยถามมาขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับผม
สรุปว่ารถสวัสดีสุรินทร์ปกติก็จะมีแค่สองวินนะคะ สวัสดีนะ ในเส้นทางสุรินทร์นะคะ ก็จะมีเที่ยงกับ เที่ยงกับสามทุ่มนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณคนขับนะคะ พขลเราที่ให้ข้อมูลนะคะ เดินทางในเข้าหมอชิดตอนนี้ก็จะ คนก็จะเยอะหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงกลางวันก็จะไม่มีคนจะเริ่มมีคนก็สี่โมงเย็นนะคะ รถต่างจังหวัดระยะทางไกลเนาะวิ่งข้ามคืนนะคะ ไปถึงปลายทางก็เช้านะ ก็คนจะเยอะนะคะ มีตั๋วแล้วก็เดินมาดูที่ชานชาลาเราก่อนนะคะ ว่าเราจะขึ้นตรงช่องไหนนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูในคลิปที่พี่อ้อทำก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์พี่อ้อด้วยนะคะ มาเป็นเพื่อนกันนะคะ มาเป็นกำลังใจให้พี่อ้อด้วยในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ใครที่ต้องการที่จะอยากรู้ว่าซื้อตั๋วไว้แล้วจอดรถจอดตรงไหนนะคะ ทักพี่อ้อมาเลยค่ะ ให้พี่อ้อทำคลิปให้ดูได้นะคะ ว่าเราจะได้เดินถูกนะ เดินทางเข้ามาจากหมอชิดจาก ที่ประตูนะคะ เดินมาที่จอดรถได้เลยนะ เราจะได้เดินมาถูกไม่ต้องเดินวนหาวนไปวนมานะคะ บางทีพี่อ้อนั่งทำงานอยู่ก็นู่นเดินไปด้านหลังตรงนู้นเลย ตรงขาเข้าอะนะคะ ทะลุออกไปนู่นเลย ซื้อตั๋วเสร็จแล้วเขาบอกว่า เดินไปด้านหลังเลย กลายเป็นว่าคือด้านหลังก็คือหลังอาคารนะคะ ไม่ใช่หลังจนไปถึงทางรถไฟสายสีแดงตรงนู้นนะคะ รถก็จะจอดอยู่แค่ตรงซื้อตั๋วตรง เดินออกมาหน่อยนึง แล้วก็อีกชานชาลาหนึ่งนะคะ ก็จะไม่ได้ไกลถึงขนาดนั้นเนาะ ก็ฝากกันด้วยนะคะ ผู้โดยสารที่เดินทางไม่ให้หลงนะ ก็ฝากกดติดตามพี่อ้อไว้นะคะ มาเป็นเพื่อนกันนะ ไม่มีหลงหมอชิดนะคะ ทักมาถามได้ใน ไอ ดี ไลน์ อ่า ดับเบิลยู เอ แอล เอ นะคะ หนึ่งสามตัวแล้วก็เจ็ดตัวหนึ่งทักพี่อ้อมาได้นะคะ มาสอบถามมาคุยกันเช้าๆยังไงก็ เดินไม่ถูก เดินเดินไปด้านหน้าไม่ถูกก็ทักมาถามได้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะที่ยังเป็นกำลังใจกันอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ